กรมทหารราบที่ สิบสาม และหน่วยกรองบริจาคโลหิตประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สโมสรนายทหารค่ายพระยาสุนทรธรรมธาดากองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ สิบสาม ตำบลโนนสูง พันเอกจักรพงษ์โพนาแคผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสาม ร่วมกับผู้บังคับหน่วยกรองกรมทหารราบที่ สิบสาม จัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วย เข้าบริจาคโลหิตให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีซึ่งได้ออกหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางนี้เพื่อเป็นการสำรองโลหิตให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี เพื่อเก็บไว้ใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่มีความจำเป็น โดยในโอกาสนี้กรมทหารราบที่ สิบสาม และหน่วยกรองกรมทหารราบที่ สิบสาม ได้จัดกำลังพลจิตอาสาร่วมบริจาคโลหิตรวมทั้งสิ้นจำนวน เก้าสิบสี่ นาย ได้ปริมาณโลหิตจำนวน สี่หมื่นสองพันสามร้อย ซีซี ทั้งนี้กรมทหารราบที่ สิบสาม และหน่วยกรองจะยังคงบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้โรงพยาบาลมีโลหิตสำรองเพียงพอต่อการรักษาและดูแลผู้ป่วย ซึ่งเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ตามแนวทางจิตอาสา รวมถึงเป็นการแสดงให้เห็นถึงการเป็นข้าราชการที่ดี มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดูแลประชาชน